หนึ่ง
แม่น
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์
อย่ากวนหน้าร้านเด้อ
ร้านขนมจีนของ
คนอาหารเหรอ
บ้านบากครับเป็นต้นตำรับเนี่ยฮะเจ๊ครับ
คนไทยลงเฟซ
จ้า
นี่นี่ลงเฟซให้แน่
อันนี้คือขนมจีนใช่ไหมฮะ
นี่บอกอาจารย์ลงเฟซให้แน่นะบอก
จ้า
อันนี้เจ๊เป็นรุ่นเท่าไหร่แล้วตั้งแต่เป็นรุ่นที่
รุ่นที่สองค่ะ
รุ่นรุ่นแรกใครนะฮะ
รุ่นแรกไม่ยี่หูเกษียณแล้ว
ไม่ใช่หูเกษียณแล้วลูกมาแทนนะฮะดูครับวิธีการนี่นี่คือข้าวปุ้นข้าวของมันบากของแท้
เส้นสดค่ะ
เออ
ร้านแล้วเนี่ย
เป็นสดบีบ
ร้านร้านนี่เขาที่หนึ่งแล้วเขาที่หนึ่งเขาไป
เออ อันนี้จะปีแล้วนี่นี่กันร่วมๆเบิ้งนี่
สามสิบหกปี
สามสิบหกปีนะครับ
ตั้งแต่แม่บรรจุเลยตั้งแต่แม่บรรจุเลย
ตั้งแต่ท่านด็อกเตอร์พอศิริโรจน์บรรจุใหม่ๆเลย ตั้งแต่เสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
ปีสองเจ็ด
อืม
ปีสอง
ลองดูละฝั่งนี้ฮะเรามาดู เนี่ย
เลิกโรงเรียนแม่ได้กินตัวนี้แหละ แต่ยายรอนเป็นคนทำสมัยก่อนยายรอนก็มารวมกับยาย
อืม
เนี่ย
ผู้
นี่
เสียตังค์เด้
ยายผู้ก็มา
ของเครื่อง
อจ้า
รวมกับยายนาง
ปรุงนี่ทำนี่
เงินอย่าไปจ่ายอ่ะ
อันนี้ปลาแดกต้ม
ยายรอนทำ ยายรอนทำให้กินหลังเลิกโรงเรียน
ปลาแดกต้มเนี่ยปลาแดกต้ม
หลังเลิกโรงเรียนยายรอนเห็นให้กินเห็ด
อุ๊ย
อ่าใครกับลูกก็เลยจบเลย
ปลาแดกดิบให้แม่กินเกือบตาย
เอาตัวเอาตัว
อันนี้ปลาแดกดิบ
จากเรา
ปลาแก้วตรงนี้ที่ละ
ฮะนั่นบอกโอ้ตัวปลาแก้วตะกี้มึงมีปลาแก้ววะยาย
เจ้าแม่ได้บอกยายรอนว่ายาย
เออตัวปลาแก้วเนาะ
ทำให้ยายบอกต้มน้ำต้มน้ำปลาแดกเลยแม่จะกินบ่เป็น
ยายตะกี้มีปลาแก้ววะ ปลาแดกสดมีปลาแก้วปลาแดกสดตะกี้ใส่หยัง
ใช้ปลาแก้วเนาะ
ใส่ปลาแก้วน้อย
ตะกี้ตะกี้มีปลาแก้วบ่บ่มีหอม
ตะกี้ก็มี
อืม
แต่เหยียดหัวจะได้ซื้อน้ำปลาทิพรสมาใหายายรอน
บ่มีหยัง
แม่กินบ่เป็น
นี่บักพริกน้ำตาลผงชูรสสำนั่นละ
ที่ละกะยามที่ละเนาะ
เออ